รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คิดถึงเฟอร์นิเจอร์ไม้จริง คิดถึงแชร์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Goodday วันนี้นะคะกู๊ดกับกิ่งค่ะจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอีกแง่มุมหนึ่งที่ดีมากของสังคมไทยเรานะคะนั่นก็คือเรื่องของการให้โดยที่เรานั้นไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็หนึ่งในการให้นั้นนะคะ ที่ดีที่สุดเลยก็คือว่าการให้สุขภาพที่ดีนั่นเองจ้ะเหมือนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิค่ะ ที่นี่นะคะถือได้ว่าจะเป็นการให้ในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับการเอ่อ
รักษาแพทย์แผนจีนใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ แล้วก็ที่นี่มีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือก็คือว่าคือบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยก็คือที่นี่เขาก็คือให้ฟรีๆค่ะ
อือฮึ
แต่บางคนเนี่ยคือรักษาแล้วก็คือว่าโอเคร่างกายหายแล้ว ก็กลับมาให้เงินบริจาคที่นี่ได้อีกเหมือนกันค่ะ
ก็คือแล้วแต่กำลังศรัทธาของแต่ละคนเลยนะคะแต่ที่กูไปรู้มาอีกอย่างหนึ่งเลยนะจ๊ะกิ่งคือที่เนี่ย
ใช่แล้วค่ะ และ อืม
การที่เขาทำเนี่ยเป็นยาแผนโบราณก็จริงแต่ว่าเขามีนวัตกรรมนะมีการทำให้มันทันสมัยแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นในการที่เราเนี่ยจะทานยาจีนแบบนี้
อ่ะฮะ อืม อืม ว่าไปแล้วนะคะคุณผู้ชมอีกหลายคนเนี่ยคงไม่เคยเห็นแน่นอนค่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะกิ่งกับกู๊ดจะพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปดูกันดีกว่านะคะว่ายาจีนเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างค่ะ
โอเคค่ะ อ่า
อันนี้มันเป็นขั้นตอนของเขาเรียกการเจียดยาใช่ไหมคะ
อ่าการเจียดย
ใช่เจ็
อ๋อค่ะ
า
กยานะ ไหน 你你这样嗯，那这是淮山，
ต้องทำยังไงคะ หอยซาน
อันนี้เรียกว่าหวยซาน
嗯，淮山还也有一个名叫山药，
บางทีก็เรียกว่าซานเย่านะคะเรียกได้สองชื่อ
嗯嗯嗯，是
อันนี้คือชุดที่คุณหมอจัดให้อยู่นี่ก็คือว่าเป็นการบำรุงร่างกายทั่วๆไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ยี่สิบ 嗯嗯嗯嗯嗯
ทั้งหมดมันมีจะมียี่สิบกว่าชนิด
嗯，
อ๋อยี่สิบกว่าชนิด
แต่อันนี้เป็นเป็นตัวยาที่ใช้ได้กับทุกคน
อ๋ออันนี้ใช้ได้กับทุกคนเลย
那这ใช่
เลือด
那这个山猪呢？你称这个
อันนี้ก็คือซานจู
可也是补肾的，这个也是补的，
อันนี้ก็
啊，这个是补的啊，
ก็บำรุงเหมือนกัน
บำรุง
嗯嗯，
ก็คือยาพวกเนี้ยพอจัดได้หนึ่งชุดแล้วเนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องของการบำรุงเลือดลม
它这嗯，它
ใช่
ใช่ไหมคะให้
啊
ใช่ค่ะ
มันการไหลเวียนดี
啊ใช่อ่า
ใช่
ขึ้น
ใช่
ค่ะถ้าว่าถ้าเลือดลมไหลเออหมุนเวียนดีขึ้นนะหวยซัก
อ่า 保鼻胃กับ保伤呢，嗯嗯
ดีขึ้นนะคะปูเสียงแล้วบำรุงไตด้วย
อ๋อไอ้สีขาวไอ้
嗯，
ไอ้ที่เราเห็นในพวก
นี้
เห็นข้าง
เครื่องสมุนไพรของน้ำแกงของจีนที่เขาใส่เป็นแพ็
ใช่ใช่
ใช่
คใช่ไหม
ใช่
ค่ะตัวนี้
คะแสดงว่าเวลาทานแล้วก็บำรุงด้วยใช่ไหมคะ
มันมันกับพ่อ
บำรุงบำรุงกระเพาะอ่าใช่มันบำรุงกระเพาะ
มันกับพ่อเออเออ
ไอ้ดำๆนี่คืออะไรอะคะเขาเรียก
就是熟地
เสกตีสูตีค่ะ
熟地，呃，
คนจีนแต้จิ๋วเขาเรียกเสกตี
嗯嗯嗯
เสกตีอ๋อถ้าอย่างคนจีนแต้จิ๋วเขาเรียกว่าเสก
嗯，
ค่ะเสกตี
ตี
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นเหมือน สมุนไพรหวานๆเหมือนบ๊วยป่ะคะหรือไม่ใช่
อืม อืม
มันไม่ค่ะมันเป็น
อันนี้เรียกว่า
อ่า อันนี้หกเหลงค่ะ
หูหลิง หูหลิงอ่าหูหลิง
หกเล้ง ถ้าแต้จิ๋วคือเรียกว่าหกเล้ง
หกเหลงใช่
อ่าถ้าจีนกลาง
จีนกลางก็เรียก
เจ้า
ก็
ว่า
หูหลิงเออ
ฝูหลิง
ฝูหลิงก็คือเราจะเรียกทับศัพท์ไปเลย
เออ
ค่ะ
อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของผิว
เออ
ผิ
พรรณ
เอออันนี้
วดีเหรอคะ
ทำให้ผิวดี
กินแล้วผิวสวยอันเนี้ย
โอ
กินอย่างนี้เลยป่ะคะ
อืม้
กินอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
เอออันนี้กินได้
กินได้เหรอกินได้เหรอคะ
ยัง ยังยังกินนี้ได้เหรอคะ
กินได้กินได้กินได้อืม
กินได้เหรอคะแล้วมัน
อันนี้กินแล้วผิวสวยอันนี้เออ
อันนี้ก็เขาธรรมดาเขาต้มน้ำกินใช่ไหม
ต้มน้ำกินเหรอคะ
ใช่ใช่อืมอืม
โอ้ยเกือบกินไปทั้งอันแล้ว
เฮ้ย
กินอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมกินอย่างนี้
ได้ได้
กินอย่างนี้ก็เคี้ยวอย่างนี้
เคยเชื่อ
可以吃
ก็เคยเคยเคี้ยวอย่างนี้ก็เคี้ยวได้ใช่ไหม
จริงเหรอคะ
可以吃嗯
เดี๋ยวหนูกินจริงนะเนี่ย
เคยยีแล้วมันอร่อยไหมอะ
อืม
เออแล้วมันจะออกมาในใน
คะ
จดจดไม่มี
เจ็ดเจิด
อ๋อ
อะไร
ไม่ขมตัวนี้
มันจืดจืด
เออไม่มีอะไร
เพื่อความสวยค่ะเราต้องทำได้
อ๋อ เพื่อความสวยเนาะแล้วอย่างเอ่อยาพวกนี้อะค่ะเอามาจากไหนอะค่ะต้องสั่งมาจาก
อ๋อ อันนี้สั่ง
都係
สั่งมาจาก
ค่ะ
ประเทศจีนเลย
อันนี้จะให้มาจากมันจีนก็ให้ให้อันนี้ร้านขายยา
อ๋อร้านขายยาได้
ซื้อมาเอ อเออ
เหรอคะ แต่กูได้ยินมาว่าจริงๆใช่ไหมคะ
พูดค่ะ เล็บมันเปิดขึ้นข้างบนเลย
เสร็จจากตรงนี้ปุ๊บก็เอาลงไปอีกห้องนึงเพื่อนำไปต้มเหมือนเวลาเขาต้มยาจีนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ต้องผ่านกระบวนการของเขาให้เรียบร้อย
อืม
ถูกค่ะต้อง
ก่อนใช่ไหมคะ
ทราบมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่ไม่ได้รักษาแบบต้องเก็บค่ารักษาคือแล้ว
อ๋อ
ใช่
แต่แล้วแต่
คือ
ที่นี่เรา
ศรัทธาใช่
จริงๆแล้ว
ไม่เก็บ
ไหมคะ
ที่นี่คือฟรีทุกอย่างค่ะ
ฟรีทุกอย่างใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะฟรีทุกอย่างเลย
คะ
อืม
ไม่ต้องเสียแม้กระทั่งบาทเดียว
อื ม
ทีนี้ว่าเออคนคนไข้เข้ามาไหว้เจ้าแม่เงี้ย
ค่ะ
เขาก็แล้วแต่ทำบุญ
อืมแล้วแต่จิตศรัทธา
อืม
ค่ะแล้วแต่
แล้วแต่กำลังทรัพย์
ไม่ทำก็ไม่ว่าอะไร
หรือว่าไม่ทำก็ไม่
อ๋อไม่ทำก็
ไม่ทำก็ไม่
เป็นไรเ
ไม่ว่
ว่า
ไม่ว่า
พราะว่าอาจ
า
เออ
จะว่าคนไข้อาจจะว่าไม่ต้องทำแต่ว่านำยากลับไปทานแล้วเนี่ยเออหายดีแล้วเนี่ย
เออไม่ทำ
คนไข้ก็เกิดศรัทธาที่จะทำบุญขึ้นมาอย่างนี้
อ
เออ
ก็ได้
ืมก็มีเหมือนกัน
ใช่
ใช่มี
อย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือว่าที่นี่อะค่ะตั้งขึ้นเพื่อว่าจะรักษาให้กับคนที่แบบว่าเขาไม่มีเงินหรือว่าเขาแบบไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนเหมือนก็ที่นี่คือจะเป็นแบบเหมือนเป็นมูลนิธิแล้วก็สงเคราะห์คนยากคนไร้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ด้วยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
จำเป็นไหมคะว่าต้องเป็นคนจีนอะ
เออไม่ค่ะ
เออ
ไม่จำเป็น
ต่างชาติก็ยังมาหาได้
ทุกทุกทุกคนใช่
ทุกเชื้อชาติทุก
ทุก
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนทุก
ชนชาติทุก
ทุกคนค่ะ
คนคนไม่
ไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ
ไม่ไม่ไม่เออ
ไม่มีค่ะ
อื
ไม่มี
อ๋อ
มแล้วเวลารักษาเราตัวตัวเราหายเนี่ยเราก็คือ
มันเกิดศรัทธาเนอะเห็นแล้วก็แบบอยากจะกลับมาอีกอยากจะให้คนอื่นหายเหมือ่นเรา
ใช่เกิดศรัทธา ใช
อืม
ทำไมถึงอยากทำตรงนี้อะคะ
อ๋อก็แบบว่า
เออ
<laughs> อันนี้ให้มูลนิธิอันนี้ให้อ่าช่วยคนคนไข้ก็ไม่ต้องจ่ายเงินนะอันนี้ทำแล้วเรา
มันดี
มีความสุข
เออ
มี
เออ
ใช่ไหมค
ความสุขเป็นเรื่อง
ใช่
ะ
ดีคุณหมอก็อยากจะทำ
ใช่ใช่
เหมือนกับเป็นการทำบุญทำกุศลอย่าง
อืม
ใช่ค่ะ
หนึ่งอืม
อื ทุกวันนี้คุณหมอก็คือจะเจียดยาอยู่ตรงนี้ตลอด
ใช่ให้จัดยากิน
แล้วพอเอาไปต้มเนี่ยค่ะ มันใช้เวลานานไหมอะคะ
เอ่อชั่วโมงกว่าอย่างนี้
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าก็น่าจะประมาณสองชั่วโมง
ชั่วโมง ไม่ต้อง
ไม่ถึงประมาณนั้น
อันนี้ตัวอันนี้
ถ้าครบแล้วไปดูกันไหมคะว่าเดี๋ยวเขามีวิธีการต้มแล้ว
ค่ะ
ทำยังไงให้ออกมาเป็นซองแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอ ได้เดี๋ยวคุณหมอพาไป
เนี่ยจะทรงอย่าง
อ่าได้เลยค่ะ
ได้ได้
นี้แหละมึงมึงเยโอ้它这个也可以煮，但是它这个不是高温的，
จ้ะ
อ๋อก็คือต้ม
这个是他妈拉呃他妈拉冻，
ต่างยังไงกับฝั่งโน้นนะคะ
就是อันนี้还สูงอากาศ
有什么区别อันนี้เป็นสุญญากาศ
อันนี้สูงอากาศอันนี้ไม่ใช่
อ๋ออันนี้แบบธรรมดาแบบไม่ใช่
ธรรมดา
มันอย่างนี้ป่ะคะแสดงว่าทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยแทนที่เราจะต้องมาทำกระบวนการธรรมดาเนี่ยที่มันใช้เวลาเยอะเราสามารถใส่เครื่องพวกนี้ปุ๊บแล้วออกมาเป็นซองเลยป่ะคะ
สุญญากาศ
เออเนี่ย
อ่าไม่แต่มัน
อันนี้นะต้มต้มเสร็จแล้วนะลงมาแล้วจะจะอย่างนี้ละนะ
อ๋อใส่ซองเลย
นะ
อ๋
ใช่ไหมคะ ลงมาด้าน
ต้ม
อ
ล่าง
เสร็จแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย 但是อันนี้เนี่ยไม่ใช่สูงอากาศอันนี้หายสูงอากาศ
คือพอพอ
อ๋อ
อันนี้ธรรมดา
เสร็จปุ๊บมันออกมาเป็น
อ่าใช่เออเออ
แบบนี้
อัสซะ โห คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะคุณกับกิ่งก็
เต็มมือเลย
เจียดยานี่ได้ยามาแล้วนะคะเยอะมากเลยก็จะเอาไปทานบำรุงให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะซึ่งจริงๆคุณว่านะการรักษาแบบแพทย์แผนจีนเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าเป็นแบบตะวันตกหรือปัจจุบันเนี่ยต้องรอให้ป่วยให้ไม่สบายมากๆแล้วไปหาคุณหมอ
ถือกันเต็ม อืม ใช่ ใช่ อย่างแพทย์แผนโบราณเนี่ยก็จะดีตรงที่ว่าถึงแม้เราจะร่างกายแข็งแรงดีแล้วใช่ไหมเราก็มังมาหาคุณหมอได้เพื่อที่ว่า
ทานเป็นยาบำรุง
ใช่บำรุงรักษาก็คือว่าให้สวยจากภายในอาจารย์หน้าตาก็จะได้อิ่มเอิบกันค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนนะคะ สนใจอยากจะมารักษาแบบแพทย์แผนโบราณแบบนี้นะคะ ก็ลองติดต่อมาที่นี่ได้ค่ะ
อย่างนี้นะคะเดี๋ยวกู๊ดกับกิ่งเนี่ยขอไปลองทานดูก่อนนะคะว่ามันได้ผลดีหรือเปล่านะคะและยังไงจะมาบอกต่อกันอีกทีนะคะ
อืม โอเคค่ะ
ที ยู เอฟ ผู้นำและเชี่ยวชาญด้านอาหารทะเลที่มีแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็เข้าสู่หน้าหนาวกันแล้วนะคะวันนี้ค่ะหลังจากที่เราเนี่ยได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรจีนกันมาค่ะกูก็เลยมานั่งคิดดูนะคะว่าจะเอาสมุนไพรเนี่ยมาทำให้เป็นอาหารเป็นขนมอะไรได้บ้างค่ะซึ่งรายการ Goodday ของเรานะคะถ้าคุณผู้ชมดูเป็นประจำเนี่ยเราก็จะมีทั้งอาหารคาวอาหารหวานนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะกูก็จะเอาอาหารคาวธรรมดาธรรมดาของคนจีนนั่นแหละค่ะมาประยุกต์ให้เป็นอาหารหวานแล้วก็บำรุงหัวใจบำรุงกำลังด้วยค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำหมั่นโถใบเตยนั่นเองค่ะ ส่วนผสมค่ะที่ต้องใช้ค่ะ ก็จะมี แป้งนะคะ อันนี้ก็เป็นแป้งเค้กหรือว่าแป้งซาลาเปาค่ะ นมสดนะคะ ยีสต์ เกลือ น้ำมัน น้ำตาล แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นใบเตยนะคะ ซึ่งเราก็จะทำแป้งนะคะ เป็นสองแบบค่ะ เป็นแป้งธรรมดากับแป้งที่ใส่ใบเตยเข้าไปแล้วก็เอามาผสมกันนั่นเองค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ใส่นมลงไปเลยนะคะ ตามด้วย ใบเตยค่ะ ปั่นเลยค่ะ ปั่นไปสักพักนะคะ เดี๋ยวน้ำใบเตยมันก็จะซึมออกมาค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เปลี่ยนสีแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมากรอง เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะเอานมสดรสใบเตยเนี่ยแหละค่ะ ไปอุ่นนะคะ เพื่อให้ยีสต์เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นค่ะ แป๊บเดียวค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะใช้เนี่ยก็ลองเอานิ้วแตะๆดูก่อนนะคะ มันไม่ควรจะอุ่นมากกว่าอุณหภูมิของตัวเรามากไปค่ะ โอเค นี่เลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เราก็คลุกให้เข้ากันค่ะ พอเริ่มจะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยว ใช้มือนวดต่อเลยค่ะ สาดแป้งลงไปนะคะ จะได้ไม่ติด นวดไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้เนื้อเริ่มเนียนแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพักเขาไว้นะคะ สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งค่ะ ให้ยีสต์เนี่ยเขาได้ทำงานค่ะ ก็จะเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ขนาดยังไม่ได้เอาไปนึ่งเลยนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยก็ได้กลิ่นหอมของใบเตยขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ทีนี้ก็พักแป้งใบเตยอันนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ เราจะมาทำหมั่นโถธรรมดาค่ะ นี่ค่ะ นมสดธรรมดาเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ โอเคค่ะ ผสมแป้งค่ะ เหมือนกับตอนที่เราทำหมั่นโถใบเตยเลยค่ะ เอาเกลือใส่ก่อนค่ะ ตามด้วยแป้งค่ะ ใส่ น้ำมันพืชลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ยีสต์ค่ะ เดี๋ยวกู๊ดก็จะใส่นี้ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผสมนะคะ หลายคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ ทำไมต้องทำสองอันทีละครั้งนะคะ เดี๋ยวกูดก็จะเอาสองอันเนี่ยมาประกบกันค่ะ ใช้มือนั่นแหละค่ะ นวด เหมือนกับที่เรานวดแป้ง มันโถใบเตยเลยค่ะ โอเคค่ะ นี้นะคะ ใส่ไว้เลย แล้วก็พักไว้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย เขาจะพองตัวขึ้นมามากแค่ไหนค่ะ คุณผู้ชมคะ หลังจากที่รอมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ในที่สุดค่ะ แป้งก็ขึ้นรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมานวดแป้งกันค่ะ ก็มีอยู่สองอันเริ่มจาก เริ่มจากแป้งธรรมดาก่อนก็แล้วกันค่ะ สูตรมันโถเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมเป็นสูตรที่กูชอบมากเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแผ่ แป้งเนี่ยแหละค่ะ ออก ก็วางไว้ก่อนนะคะแป๊บหนึ่งทีนี้ค่ะ รสใบเตยของเราค่ะทำเหมือนกันเลยค่ะคุณผู้ชมสาดแป้งนะคะ ใช้อะไรอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ อย่างนี้ก็ออกกำลังกายไปอีกแบบหนึ่งค่ะ โอเค นี่ค่ะแล้วก็นวดแป้งนะคะรีดแป้งค่ะ ให้ออกมาเป็นแบนแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมให้มากที่สุดค่ะ นี่ อย่างนี้เลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้อง วางแป้งลงไปค่ะ ถ้ามีตรงไหนที่ไม่ติดนะคะ ก็เอาน้ำเนี่ยแหละค่ะ ลูบๆเข้า แล้วก็รีดให้มันติดกันค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการ รีดแป้งทั้งสองอันให้ประกบติดกัน ทีนี้เราก็จะมาม้วนม้วนค่ะ ตัดค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม น่ารักไหมล่ะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะเอากระดาษไขเนี่ยแหละค่ะ มาวางไว้แล้วก็รอนะคะให้เขาพองขึ้นมาอีกสักนิดนึงก่อนค่ะ มาเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ทีนี้ค่ะตอนนี้ซึ้งก็ เดือดแล้วนะคะน้ำร้อนมากค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เท่านี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ก็รอทานหมั่นโถรสใบเตยได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะหมั่นโถนมสดรสใบเตยตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เอาทานกับนมข้นหวานนะคะ ของหมั่นโถค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมน่าทานไหมล่ะคะสำหรับหมั่นโถนมสดรสใบเตยของเราค่ะอันนี้นะคะทานได้ทั้งตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นเลยค่ะแล้วก็ทำได้ไม่ยากด้วยนะคะยังไงก็ลองไปทำกันดูได้นะคะชอบไม่ชอบยังไงก็ติชมเข้ามาได้ค่ะที่แฟนเพจของเราเลยนะคะ วันนี้นะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ารายการ Goodday ของเรายังมีช่วง Good Tips อยู่นะคะแล้วติดตามชมนะคะว่าวันนี้เราจะมีทิปส์อะไรดีๆมาฝากกันค่ะ คิดถึงเฟอร์นิเจอร์ไม้จริงคิดถึงแชร์
คุณผู้ชมคะ เคยสังเกตหรือว่าสงสัยกันบ้างไหมคะ เรื่องเกี่ยวกับการทานรังนก เพื่อบำรุงสุขภาพร่างกาย ทั้งในคนป่วยแล้วก็คนปกติ ว่าเป็นการช่วยเพิ่มพูนประโยชน์ให้กับร่างกายได้จริง ๆ หรือว่าเป็นเพียงแค่ค่านิยม ก็ด้วยเพราะมีข้อขัดแย้งกันมากพอสมควรเลยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับข้อมูลทางโภชนาการของการทานรังนกนั่นเองค่ะ ในรังนกหนึ่งขวดมีปริมาณโปรตีนอยู่ไม่ถึงครึ่งของครึ่งกรัม ในขณะที่ไข่ไก่ธรรมดาหนึ่งฟองนั้น มีโปรตีนมากถึง หกจุดห้ากรัม และในนมวัวหนึ่งกล่องก็มีโปรตีนถึง แปดจุดห้ากรัม หรืออาจเปรียบเทียบได้ว่าการบริโภครังนกหนึ่งขวดเล็ก เทียบได้กับการดื่มนมวัวประมาณไม่ถึงครึ่งของครึ่งช้อนเท่านั้นเอง หรือถ้าเราต้องการให้ได้คุณค่าทางอาหารเท่ากับนมหนึ่งกล่อง อาจต้องทานรังนกมากถึง สามสิบสี่ ขวด ซึ่งคำนวณดูแล้วก็เป็นจำนวนเงินไม่น้อยเลยนะคะ จากการที่ปอค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณค่าทางโภชนาการของการทานรังนกแล้วเนี่ย ปอก็ชักไม่แน่ใจแล้วล่ะค่ะว่าการที่เราเสียเงินแพงๆซื้อรังนกมาทานเนี่ย มันให้ประโยชน์คุ้มค่ากับราคาจริงๆหรือเปล่า รู้อย่างนี้แล้วคุณผู้ชมก็คงต้องคำนวณทั้งคุณประโยชน์ที่ร่างกายจะได้รับ แล้วก็รวมไปถึงสุขภาพของกระเป๋าสตางค์กันด้วยนะคะ ว่าเราจะยอมเสียเงินจ่ายแพงๆเพื่อบำรุงร่างกาย หรือว่าจะยอมเลือกอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายจริงๆ เพื่อดูแลตัวเองในทุกๆวัน วันนี้รายการ Goodday ของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ปอคงต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้กลับมาพบกันใหม่วันพุธหน้าเวลาเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ